พี่น้อง อยู่แคนาดาประเทศฝรั่งก็มีสนามกอล์ฟคือกันเด้ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ มาไกลปานนี้ก็ยังมีอยู่ว่ามันสิบ่มีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดใจแหน่พู้นพี่น้อง ฝรั่งตีกอล์ฟเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ วิวงามงาม เบิ่งครับพี่น้องฝรั่งมาตีกอล์ฟวิวงามงามวิวงามบักคักมื้อนี้ท่ามกลางภูเขา งามดีคักสนามกอล์ฟก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง พอดีมากินข้าวอยู่ร้านอาหารครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่ามันอยู่ติดสนามกอล์ฟพอดี เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางหลังมื้อนี้มากินข้าวอาหารฝรั่งครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ว่าสิมากินล่ะ แต่ว่าร้านเต็มพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กินบ่น้อมื้อนี้เนาะ <laughs> ไปสองร้านสามร้านเลยเด้พี่น้อง แต่ว่า บ่ทันได้กินจักอย่างอยู่ <laughs> โอ้ย ลมแรงๆมื้อนี้สิบสี่องศาครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งวิวครับพี่น้องงามงามถ่ายมาให้เบิ่ง วิวดีแรงครับพี่น้อง งามแรงสนามกอล์ฟแคนาดา หาเลาะกินข้าวอยู่พี่น้อง สองร้านสามร้านเลยได้ไหมนี่ <laughs> ติดกับรางรถไฟครับพี่น้องติดติดกับรางติดอันติดกับทางรถไฟเฮ้ยย่างย่างย่างฝุ่นลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยลมกับลมหนาวเลยพี่น้องมื้อนี้อากาศสิบสี่องศาครับพี่น้องเอ้ยไปหากินข้าวก่อนพี่น้องพามาเบิ่งวิวจักเล็กจักน้อยพอได้อั่นเปิดหูเปิดตาเนาะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบาย